เราดำเนินทางจากห้องพักของพวกเรามาถึงห้องบรรยาย และอาจารย์เดริชก็ส่งต่อให้อาจารย์เซริโอ ฉันคิดว่า อาจารย์เดริชเขา ได้ทำหน้าที่เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ เอาละอาจารย์จะอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับหลักสูตรของ Knight College ให้ฟังแล้วกันนะ อย่างแรกเลย ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงเที่ยง คือคาบเช้าที่พวกนายจะต้องมาที่ Lecture Hall แห่งนี้ หลังจากนั้นบ่ายโมงจนถึงบ่ายสามก็คือคาบเที่ยงเราจะต้องไปฝึกการฟันดาบที่สนาม หลังจากนั้น3โมงถึง6โมงหรือก็คือช่วงหลังเลิกเรียน นั่นคือช่วง free time ของพวกนาย Free time จะไม่มีอะไรให้ทำในช่วงระหว่างนั้น ใช้ช่วงเวลาทั้งหมดที่นายจะทำได้ในช่วงเวลานั้นแล้วกันนะ นายอาจจะต้องเรียนฝึกหรือแม้แต่ทำกิจกรรมต่างๆกับนักเรียนคนอื่น แต่นั่นก็เป็นการดีที่จะได้สร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นๆด้วยถูกไหม แน่ใจเหรอฮะ ใช่ พยายามอยู่ร่วมกับคนอื่นให้ได้ล่ะ แล้วทิ้งความบาดหมางของพวกนายไปก่อนแล้วกันนะ แต่ถ้าพวกเธอต้องการแล้วก็ให้พยายามคิดว่านั่นคือการฝึกแล้วกันนะ อย่างที่อาจารย์บอกไปก่อนหน้านี้ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของพวกเรานั้นคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด เอาล่ะ มีคำถามไหม ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมฮะศาสตราจารย์เซริโอ แน่นอนเจ้าชาย ไม่ใช่ว่าจะมีแค่คนหนึ่งที่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุดของราชอาณาจักรนั้นๆเหรอฮะ ใช่ นั่นแหละพูดถูก จะมีแค่คนที่เก่งที่สุดเท่านั้น ที่ถูกคัดเลือกจากการสอบและการสอบสัมภาษณ์ อย่างเช่น ทักษะการต่อสู้ ความรู้เรื่องภูมิศาสตร์ ทักษะต่างๆ ผลงานต่างๆ พวกนายทุกคนแข็งแกร่งในแบบของพวกนายเองอยู่แล้ว คะแนนรวมของนักเรียนในชั้นเกรดนี้จะนับรวมถึง 32 นักเรียนที่เข้ามาได้ในชั้นปีนี้เท่ากับ 32 คน จากทั้งหมด 2,000 กว่าคน จากทั้งหมด 2,000 กว่าคน ให้ทุกคนคิดซะว่าพวกนายคือหนึ่งในคนที่ได้รับเลือกใน 32 คนนั้นด้วยแล้วกันนะ และคิดไว้ด้วยว่ามันยากแค่ไหนในการเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้ นั่นคือเรื่องจริงเหรอฮะ เจ้าชายทีโอเขม่งมาที่ฉัน ในขณะที่นักเรียนจากโรงเรียนฮัชเรนทุกคนมองมาที่ฉันในเวลาเดียวกัน ในตอนที่แนะนำตัวเนี่ย ผมเห็นว่ามีคนคนหนึ่งที่ดูไม่เข้ากับที่นี่เลยนะฮะ เขามองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เหมือนกับบอกฉันว่าทำไมนายมาถึงมาอยู่ที่นี่ ผมเชื่อมั่นเลยว่าถ้าเราถามเขาไปเขาก็จะตอบกลับมาว่าเขาไม่รู้ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เหมือนกัน เฉพาะคนที่มีความสามารถเท่านั้นถึงจะเป็นอัศวินได้ และถูกเลือกเข้ามาด้วยการเลือกที่เข้มงวดของโรงเรียนแห่งนี้ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังบอกว่าผมไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ มหาลัยแห่งนี้ได้สร้างอัศวินที่แข็งแกร่งมาแล้วนับไม่ถ้วนปีต่อปี นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงมาเรียนอยู่ที่นี่ และพยายามมาเรียนที่นี่ให้ได้ แต่ถ้าไม่นับจากเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจเหล่านี้แล้ว คุณคิดจะให้เรามีแรงจูงใจอะไรอีกนอกจากเรื่องพวกนี้ อาโกเราก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะ เฮ้ นายไม่จำเป็นต้องหยาบคายถึงขนาดนั้นเลยนี่ ใช่แล้ว นายเป็นเจ้าชายนะไม่ใช่พวกเผด็จการซะหน่อย แกรนออสการ์ ถ้างั้นเขาควรบอกไม่ใช่เหรอว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ได้ถูกไหมถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็จะโดนกำจัดทิ้งอยู่ดี ยังไงก็ตาม ถ้านายไม่ได้ให้คำตอบที่ดี ฉันก็จะนับว่านายไม่สมควรจะอยู่ที่โรงเรียนนี้ต่อไป ดังนั้นฉันหนึ่งในคนที่ได้รับเข้ามาอย่างสมเกียรติแบบนี้ ฉันจะไม่ลังเลเลยถ้าจะมีการประท้วงเรื่องนี้เกิดขึ้น เป็นกลางเหรอ Impartial คือเป็นกลางนะฮะ อ๋อ เข้าใจละ ชายคนนี้ เจ้าชายทีโอ คิดว่าฉันเป็นคนที่โกงเพื่อให้ได้รับการเข้าสอบสินะ แต่ฉันไม่มีอะไรจะไปโต้เถียงกับเขาหรอก ฉันรู้ดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำว่าฉันไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ ถ้าให้บอกตามตรงเลยคือทำไมนายถึงได้บรรจุเข้ามาเป็นอัศวินใน Knight College นี้ได้ อาจารย์ว่าอาจารย์ควรบอกเรื่องนั้นด้วยนะ ศาสตราจารย์เซริโอที่ยืนดูอยู่นานแล้วก็ได้พูดขึ้นมา เขาได้ยินเงียบอยู่สักพักหนึ่งแล้วสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทำไมอาโกถึงได้รับเลือกนะเหรอ เป็นคำถามที่เข้าใจได้ แม้ว่าเขาจะไม่รู้คำตอบด้วยก็ตาม ใช่ไหมอาโก ครับ อันที่จริงผมได้รับจดหมายเชิญมาจากที่โรงเรียนแห่งนี้ อะไรนะ เสียงของเจ้าชายดูเปลี่ยนไปและหนักอึ้งขึ้น ใช่แล้วล่ะ พวกเราส่งคำเชิญไปให้เขาเอง อาจารย์รู้ว่าพวกเธอรู้ว่า Frontier Knight College ของเราเนี่ย จะมีการส่งคำเชื้อเชิญไปให้บุคคลคนหนึ่งตลอดทุกปีอยู่แล้ว หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ เราให้อาโกเข้ามาบรรจุที่นี่เอง ทำไมเป็นเขาล่ะ เจ้าชายทีโอถามด้วยความสงสัย เขามีเครือข่ายอะไรหรือเปล่า ไม่ เขาไม่มีอะไรเลย ไม่มีเครือข่ายอะไรพิเศษ หรือแม้แต่อาชีพเก่าของเขาก็ไม่เหมือนกัน ที่สำคัญคือไม่มีใครมีชาติตระกูลที่ดีเหมือนกับเธอแล้วนะเจ้าชาย นั่นทำให้ผมสงสัยมากกว่าเดิมอีก ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้รับเลือกให้เข้ามาอยู่ที่โรงเรียนนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟัง ทักษะต่อสู้ ภูมิศาสตร์ ทักษะต่างๆ เกียรติยศต่างๆ ที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้คือสิ่งที่ทำให้พวกเธอได้รับการรับเลือกเข้ามาถูกไหม หรือในทางกลับกันก็คือมันคือคะแนนที่เธอนั้นใช้สอบเจ้าชายทีโอน่ะได้รับคะแนนสูงที่สุด แต่ถึงแม้เธอจะไม่ใช่เจ้าชาย เธอก็ได้เข้ามาอยู่ดี ฉันหวังกับอนาคตของเธอมากเลยนะ โห แสดงว่าทีโอเก่งด้วยนะฮะ แต่มีสิ่งอื่นที่สำคัญมากกว่า สิ่งที่ไม่ได้อธิบายไว้อยู่ในสิ่งข้างต้นเมื่อกี้นี้ มันมีสิ่งอื่นที่ประเมินเป็นกันอย่างลับๆอยู่ evaluation นะฮะ แปลว่าการประเมินนะฮะ ประมาณนั้นนั่นเองเนาะ อะไรคือสิ่งที่ประเมินพวกเขาอย่างลับๆ เขาได้โชว์ทักษะที่คนส่วนใหญ่ทั่วไปนั้นกว่าจะทำได้ได้ทำได้ขึ้นมาภายในไม่กี่วัน นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงได้มาที่นี่ ทำได้มากกว่าที่ผมทำอีกเหรอ ใช่ บุคคลที่มีพรสวรรค์และปราดเปรื่องเหรอ ถูกต้อง นายมีพรสวรรค์ด้านนั้น รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย มีทักษะเหรอฮะ แล้วทักษะอะไรล่ะฮะ ที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เนี่ย เอาจริงๆ เขาก็พูดถูกนะ ฉันเติบโตขึ้นมาในหมู่บ้านชาวประมง ฉันยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าฉันมีทักษะอะไรเป็นพิเศษที่ได้รับในการประเมินครั้งนี้ ฉันเกลียดที่จะยอมรับมัน แต่ฉันคือสามัญชนธรรมดา ชอบทะเล ขายปลา สนุกไปวันๆกับหมู่บ้านชาวประมง ที่มีชีวิตแสนน่าเบื่อแต่ว่าสงบสุข เขายังไม่รู้ทันทีหรอก แต่อาจารย์รู้ว่าเขามีความสามารถพิเศษอยู่ และอาจารย์ก็ไม่ได้เข้าใจผิดไปเองด้วย มีพลังพิเศษที่แม้แต่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้งั้นเหรอน่าขำชะมัด นายมีพลังที่สามารถมองเห็นสิ่งปกติหรือไงเนี่ย อาจารย์ก็ไม่รู้หรอก แต่มันเป็นสิ่งที่ราชอาณาจักรมังกรรู้ ลอร์ดชีส ลอร์ดชีสมาอีกแล้วเหรอ เอ้ยแสดงว่าลอร์ดชีสเป็นคนส่งให้เราเหรอ อะไรนะ มังกรเหรอ ถูกแล้ว มังกรได้เชิญเขามาสู่ที่มหาลัยของเรา แก ไอตัวไร้ประโยชน์ ชาวนาไร้คุณค่า โหเอาจริงๆ Theo รู้สึกว่าจะเป็นคนปากจัดอยู่เหมือนกันนะ พอๆกับไอ้แกนเลย แต่แกนนี่ยังพอลื่นเริงอยู่ Theo จ้องด้วยสายตาที่เย็นชาใส่ฉัน ถึงแม้เขาจะจ้องมาด้วยสายตาอย่างนั้นก็ตาม แต่ฉันก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะ จบการปราศรัยเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ตารางเรียนจะเริ่มวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นพักผ่อนให้สบายแล้วกันนะวันนี้ จะทำอะไรก็แล้วแต่พวกเธอ ถ้าพวกเธอยังมีพลังมากพอ พวกเธอจะไปเดินทัวร์ในโรงเรียนนี้ต่อก็ได้นะ แค่นั้นแหละ อย่าสายแล้วกันนะพรุ่งนี้ ในที่สุดก็จบแล้วอย่างนั้นเหรอการปราศรัย ได้รับการ์ดคุย ต้องมีด้วยเหรอ ได้การ์ดเขียน lecture คือจดนะฮะ แต่มันแปลได้อย่างหนึ่งคือเป็นบรรยายด้วยนะ เนาะผมเลยเรียก lecture hall เป็นห้องบรรยายนะฮะ โห3ใบเลยว่ะ training การฝึก
ฮะ
โหเดี๋ยวการ์ดเยอะขนาดไหน You got recommendation อ๋อ นี่คือไอจดหมายที่เราได้รับก่อนหน้านี้ โอเค พูดคุย จดบันทึก ฉันว่ามันมีการ์ดเยอะเกินไปแล้วนะ หลังจากการปราศรัยจบลง ฉันยังนั่งอยู่ใน lecture hall อยู่เลย ฉันตัดสินใจที่จะไปคุยกับอาจารย์เซริโอ เกี่ยวกับการ์ดพวกนี้ ฉันอธิบายเขาไปว่ามันบินมาหาฉันได้อย่างไง โดยที่ไม่มีใครเห็นมันเลย การ์ดเหรอ เข้าใจละ อัศจรรย์มากเลย หมายความว่ายังไงฮะยังว่ามันน่ากลัวอยู่นะ Freaky จะบอกว่าไม่ใช่น่ากลัวนะครับผมแปลผิดอีกแล้ว freaky แปลว่าแบบมันดูออกจะประหลาดประมาณนั้นนะฮะ freaky พวกตัวประหลาดประมาณนั้นนะพวก freak เขาจะเรียกกันอย่างนี้ freaky ก็จะหมายถึงพวกแบบมันอาจจะดูแบบแปลกๆประหลาดประหลาดไปนิดนึง ไม่ต้องกลัวอะไรไปหรอก นั่นคือความสามารถพิเศษของเธอ พวกนี้เหรอฮะ มันมีประโยชน์อะไรเหรอฮะ พูดตามตรงนะ อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว เดี๋ยวแล้วอาจารย์บอกว่ามหัศจรรย์คืออะไรวะ อะไรนะฮะ บางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับการ์ดลอยมาตรงหน้าเนี่ย ไม่เคยได้ยินหรอก ที่สำคัญคือในระหว่างที่ฉันศึกษาหาข้อมูลอยู่เนี่ย นี่เป็นครั้งแรกเลยด้วยซ้ำที่ฉันได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่เคยได้ยินมาก่อน ค้นคว้าเหรอฮะ เดี๋ยวก่อน แสดงว่ามีคนอื่นที่มีความสามารถแบบอื่นอยู่ด้วยเหรอฮะ ตอบได้ถูกแล้ว มันคือพลังพิเศษที่มีชื่อเรียกว่า EP Expanded Potential นะฮะ จะแปลว่าแบบทักษะศักยภาพที่แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านนะฮะ หรือก็คือเป็นศักยภาพของจำกัดตัวบุคคลนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียกอันนี้ว่า EP เฉยๆแล้วกันนะฮะ EP ใช่แล้ว อาจารย์จะอธิบายในการสอนครั้งถัดไปแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ลองเรียนรู้ด้วยตัวเองไปก่อนแล้วกันนะ ในระหว่างที่มีเวลาอยู่ น่าจะมีพลังบางอย่างในการ์ดแบบพวกนั้นแหละ ที่ทำให้นายน่ะแตกต่างกว่าคนอื่น มันต้องมีประโยชน์ในภายภาคหน้าแน่ๆ ความสามารถพิเศษอย่างนั้นเหรอ และต้องค้นหาด้วยตัวเอง ความสามารถที่จะใช้พลังพวกนั้นน่ะ ยังไงก็ตามอาจารย์ก็มีเวลาเหลือเฟือที่จะคุยกับเธอได้นะ มาหาอาจารย์ที่ห้องแล้วกัน ถ้าเธอมีปัญหาอะไรอยากคุย ครับ ผมเข้าใจแล้ว ถ้างั้นผมกลับห้องตัวเองก่อนนะฮะ อาโก แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อยากบอกนะ ครับ Hotel Knight College น่ะ เป็นสถานที่ที่พวกเก่งกาจน่ะรวมตัวกัน สำหรับเธอน่ะอาจจะดูยากสักหน่อยในวันนี้นะ แต่จำไว้อย่างหนึ่ง เธอถูกเลือกให้เข้ามาที่นี่นะ อย่าทำให้ตัวเองดูแย่ล่ะ คิดบวกเข้าไว้นะ ขอบคุณมากครับ อาจารย์เซโอ คุณได้รับการ์ด confirm คุณได้รับการ์ด deny confirm คือตกลงนะฮะ ส่วน deny ก็คือไม่เอา
Fuck this shit, I'm out.
แล้วการ์ด leave ด้วย ดูเหมือนกับว่าพลังของฉันจะเกี่ยวกับการ์ดพวกนี้นะ อาจารย์ก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกมันเลย แต่เขาบอกว่าให้พยายามหามันด้วยตัวเอง เพื่อให้ปลอดภัยมากขึ้น ฉันตั้งกฎไว้ว่าฉันจะไม่บอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องการ์ดจนกว่าฉันจะเรียนรู้เกี่ยวกับพวกมันได้เยอะกว่านี้ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจว่าฉันจะกลับไปที่ห้องของตัวเอง ดูดีมากเลยนะก่อนหน้านี้ หน้าของเจ้าชายตอนที่ได้ยินเกี่ยวกับว่านายได้รับเลือกน่ะทำให้เจ้าชายดูเสียหน้าไปเลยล่ะ ใช่ หวังว่านะ กันและฉันเรียกออสการ์มาที่ห้องเพื่อที่จะสูดอากาศบริสุทธิ์ เดี๋ยวนะ ในห้องมีอากาศบริสุทธิ์ด้วยเหรอ อ๋อ อาจจะหมายถึง เพื่อแบบพักผ่อนหายใจ พักผ่อนหายใจก็ได้นะฮะ ประมาณนั้น
Okay.
Theo เจ้าชายแห่งฮาร์สเรนเขาดูเป็นคนหัวรั้นมากเลยนะเนี่ย หัวรั้นเหรอ ฉันว่าเขาตูดหมึกมากกว่า ฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ที่ฉันสงสัยมากกว่าคือ พลังของนายคืออะไรกันเหรอ ขนาดฉันก็ยังไม่รู้เลย บางทีนายอาจจะผูกเชือกรองเท้าได้เร็วขึ้นก็ได้นะ เดี๋ยว ทักษะนี้มีประโยชน์เหรอ มันดูไม่มีประโยชน์เลยว่าไหมสิ่งนั้นอะนั่นสิ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันอาโก อาจจะเป็นทักษะในการขโมยกางเกงในก็ได้นะ The fuck นี่พวกแกสองคนนี้ใช้หัวสมองด้านไหนคิดเนี่ย มันอาชญากรรมแล้วนะ โอ้ใช่ ก็คิดอย่างนั้นนะ ยังไงก็ตาม นายอาจจะรู้พลังของนายเร็วๆนี้ใช่ไหม ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะ แทบจะรอไม่ไหวแล้วล่ะ ทำไมล่ะ เพราะว่าฉันจะได้มีเพื่อนที่เป็นเหมือนกับอัจฉริยะยังไงล่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่านายจะโม้เกี่ยวกับเรื่องนั้นไปเพื่ออะไร brag แปลว่าโม้นะฮะ หรือว่าพูดโอ้อวดนั่นเอง ประมาณ ก็แปลง่ายๆก็คือพูดโม้แหละ นายควรนะ ถ้านายมีเพื่อนเยอะนะ หุบปากน่า ฉันเพิ่งเจอแกรนท์กับออสการ์ได้แค่วันนี้เอง แต่ฉันรู้สึกผ่อนคลายมากเวลาอยู่กับพวกเขา ฉันกังวลมากที่ฉันได้ยินว่าที่โรงเรียนแห่งนี้มีแต่พวกคนชั้นสูงกว่าฉัน แต่ฉันก็รู้สึกดีนะที่ได้มีเวลาอยู่กับพวกเขา ได้การ์ดแกรนลี่ว่ะ เอ้ย แสดงว่ามีการ์ดตัวละครด้วยเหรอ ออสการ์ ได้การ์ดทั้งคู่มาเลยเว้ย โอ้ การ์ดคนเหรอตอนนี้ มีการ์ดหน้าแกรนท์และออสการ์ออกมา ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆนะ ฉันรู้สึกผิดนะเนี่ยที่เก็บความลับนี้ไว้กับพวกเขา แต่ช่างเถอะ